สวัสดีครับ วันนี้ มาดู ชุดคาบูผ้าปั๊มสำหรับแปลงใส่เครื่อง411ครับ ชุดแปลง คาบูผ้าปั๊ม มีขาย ใน กลุ่ม ที่สร้างรถสกูตเตอร์หรือ รถมินิไบค์ แล้วก็ใน Lazada ครับ วันนี้ จะมานำเสนอ ชิ้นส่วนต่างๆและ เทคนิคเคล็ดลับวิธี แปลงครับ เริ่มจาก เครื่องยนต์ ก็จะมี คอลีด ด้านล่างของคอลีดจะมีรูแวคคัม ต่อ เจาะทะลุมา ด้านหน้า ของลีดวาล์วครับก็คืออยู่ใน ช่องสี่เหลี่ยมที่เห็น ก่อน ประกอบ คอลีด เช็คดูรูก่อนครับเผื่อมีอะไรไปอุดตันหรือมี ตะเข็บไม่เรียบร้อยทำให้ขวาง แวคคัมทำให้การ ดูดหรือดันไดอะแฟรมคาบูไม่ดีครับ ถ้าท่านซื้อจาก Lazada บางร้านจะให้ประเก็น ด้านนี้ครับที่อยู่กับลีดวาล์วมาด้วยส่วนชุดที่ผมซื้อมาชุดนี้ไม่มีครับ ถัดจากคอลีด ก็จะเป็น ประเก็นครับ รูประเก็นก็จะ ตรงกับ รูที่คอลีด ถ้า รู ตรงกันพอดีก็ใช้ได้เลยครับ แต่ถ้ารูที่ประเก็น ขวางรูที่คอลีดก็ ทำการแต่งประเก็นให้ รู พอดีไม่ขวาง ทางอากาศครับ คาบู รุ่นนี้ จะเป็น คาบู ที่เรียกกันว่าคาบูรุ่น TL43 ครับ ใช้ในเครื่องตัดหญ้าตระกูล มิตซูหรือตระกูล TL TU ทั้งหลายตั้งแต่ 40 cc ถึง 52 cc แล้วก็พวก เครื่องเจาะดินครับ ปากรูที่เห็นนี่จะโตประมาณ 15 มิลครับ โตกว่าคาบูเครื่องตัดหญ้า 411 2 มิลครับ ของเครื่องตัดหญ้า 411 จะโต 13 มิล รูที่เห็นนี่คือ รู แวคคัมครับ ท่อน้ำมันมี2ท่อครับ ท่อที่เห็นด้านบน คือ จะมี รอยหยัก สองอัน อันนี้คือท่อน้ำมันเข้าครับ ส่วนอัน ล่างที่ มีรอยหยักอันเดียว คือท่อน้ำมันไหลกลับครับ ส่วนลูกยางใสๆนี่คือ ตัวแยกน้ำมันครับ ก่อน สตาร์ทก็กดให้น้ำมัน เต็มในถ้วยนี้ก่อนถึงสตาร์ท ส่วนตัว ทองเหลืองที่ใช้ไขควงปักแบนไข คือ ตัวสำหรับปรับ น้ำมันในรอบสูงสุดครับ หรือรอบแม็ก วิธีปรับก็คือ เร่งเครื่องให้สุดครับ ถ้า เร่งแล้ว น้ำมันไม่พอ ก็คลายออกครับ แต่ถ้าน้ำมันเร่งสุดแล้วน้ำมันมากไปหรือดับก็หมุนเข้าครับ ส่วนในรู กลมๆที่เห็นนี่คือ ข้างในเป็นเข็มเร่งครับ ใช้ไขควงปากแบน ปรับได้ เริ่มจาก ตั้ง เดินเบาให้เครื่องไม่ดับก่อนครับ แล้วก็หมุน ใช้ไขควงปากแบนอันเล็กๆไข ในรูนี้ครับ ถ้า หมุนออกคือน้ำมันหนาขึ้นหมุนเข้าคือ น้ำมันบางลง วิธีตั้งคือ ตั้ง สกรูเดินเบาให้เครื่องไม่ดับแล้วก็ หมุนตัวในรูนี้ให้ เครื่องยนต์ รอบเครื่องยนต์ แรงสุดครับ จากนั้นลองเร่งดูครับถ้า เร่ง ติดมือ ก็ใช้ได้แต่ถ้ายังไม่ค่อยติดมือ ก็ ปรับตัวนี้เอาครับ ส่วนตัว ที่มีเกลียวเนี่ยครับอันนี้คือตั้งความตึงสายคันเร่ง ด้านที่มีโอลิงนี่คือด้านที่ติดกับกรองอากาศครับ อันนี้คือด้านที่ติดกับคอลีด อันนี้รูครับ สองท่อนี้คือท่อน้ำมันครับ สังเกตครับท่อน้ำมันเข้าจะใหญ่กว่าท่อน้ำมัน ไหลกลับครับ ถัดจากคาบูก็คือ แผ่นนี้ครับ แล้วก็ แผ่นนี้คือทำหน้าที่เป็นโช้คครับ ตัวแผ่นโช้ค ด้าน ขอบของตัวแผ่นโช้คด้านหนึ่งจะ มนครับส่วนอีกด้านหนึ่งจะคมมาก เป็นขอบคม ก่อนใส่แนะนำให้ ใช้ตะไบอันเล็กๆตะไบละเอียดหรือกระดาษทราย ลบขอบ นิดหนึ่งครับจะทำให้ แผ่น ลิ้นโช้คนี่ไม่ไปกัดกับตัวอลูมิเนียมครับ ถัดจากตัวโช้คก็คือ ตัวนี้ครับ เป็นอะแดปเตอร์สำหรับใส่กรองอากาศ ทำเป็นรูปปากแต่ ด้านนี้คือด้านที่อยู่กับต่อกับลิ้นโช้คครับ ตัวนี้ ช่วงมุมที่นิ้วชี้เนี่ยครับ จะเป็นมุมหัก เป็นขอบคม ถ้า แต่ง ตรงนี้ให้มน คือเราลบ ขอบหรือลบมุมให้มน จะทำให้อากาศไหลดีขึ้นครับ ถัดจากชุดนี้ก็คือ ตัวน็อตครับ ตัวน็อตจะเป็นน็อต หัว จมหกเหลี่ยมกับแหวนสปริงกับแหวนอีแปะ ความยาวก็จะ พอดีชุดนี้กับคาบูแล้วก็คอลีดครับ ถัดจาก น็อตก็คือตัวกรองอากาศครับ ตัวกรองอากาศเป็น ฝาครอบ ด้านบนกับฝาครอบนี้จะเป็นอลูมิเนียม แล้วก็ ตัวไส้กรองอากาศจะเป็นแผ่นตะแกรงทั้งด้านนอก ด้านใน ตรงกลางระหว่างตะแกรงเป็นผ้าครับ ส่วนสีดำที่เห็นนี่คือท่อยางครับ แล้วก็เข็มขัดรัดตัว กรองอากาศกับ อะแดปเตอร์ตัวนี้ครับ ชุดนี้ทั้งหมดพอประกอบแล้ว ก็จะเป็นตามรูปนี้ครับ รูแวคคัมที่อยู่ใน คอลีดจะอยู่ด้านล่างตรงกับคาร์บูเรเตอร์ แล้วก็ น็อตที่ยึดอะแดปเตอร์ก็ แบบที่เห็นนี่ครับ ส่วน แผ่นเล็กเนี่ยครับที่อยู่ระหว่างอะแดปเตอร์กับ ตัวนี้ที่เป็น ที่ใส่โช้ค จะเล็กกว่านิดนึงครับถ้า แต่ง แนะนำให้ ลบมุมก็พอครับ เพื่อไม่ให้อากาศชนขอบ พอ ส่วนตัวกรองอากาศ พอประกอบเข้าชุดก็จะ ตามที่เห็นนะครับแต่ว่า ประกอบจริงจะ เนี่ยครับประกอบเสร็จจะประมาณนี้ครับแล้วก็ขันเข็มขัดให้แน่น อันนี้คือด้าน ถ้าเป็นอยู่กับเครื่องยนต์คือด้านท้ายเครื่องยนต์411ครับด้านคันสตาร์ท ด้านที่ดึงสตาร์ท ด้านนี้คือด้าน ตรงข้ามครับ ด้านนี้คือด้านบนครับ ชุดสายคันเร่งชุด คันเร่ง ด้านใต้ครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ต้อง ซื้อเพิ่มคือ ตัว กรองน้ำมันครับ ตัวนี้ จะมีเหล็กอยู่ด้านใน เพื่อให้ สายเวลาเราสายน้ำมันที่มาเสียบ จมอยู่ก้นถังตลอดครับ อันนี้คือตัวไส้กรองน้ำมัน แล้วก็ สายน้ำมันครับ ขนาดรูใน 3 มิลครับ แล้วก็ ลูกยางครับ ที่มี2รูลูกยางถังน้ำมัน เพราะว่าคาบู จะมีท่อน้ำมัน จากถังเข้าคาบู แล้วก็ท่อน้ำมัน ไหลกลับจากคาบูลงถัง ถ้า มีน้ำ เจาะถังแล้ว มีน้ำมัน ซึมออกได้ทำให้อากาศในถังรั่วได้ครับ แนะนำให้เอาเทปพันเกลียว ท่อประปาพันในร่องเนี้ยครับ ก็จะไม่รั่ว ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ